มาครับ Shopee Candy ด่านที่ หนึ่งพันห้าสิบสาม นะครับ สามสิบ คุกกี้กับ สี่สิบ พิซซ่านะครับ ที่ต้องการให้มา ยี่สิบสี่ มูฟ เก็บปลาน้อยมาก่อนนะครับ หนึ่งตัว พยายามทำลาย คุกกี้นะครับ เพิ่มจำนวน candy ให้ได้นะครับ ระเบิดมา มาสองเลยครับ อื้อหือ ปลาน้อยมา โอ้โห ระเบิดคู่สิครับ อือหือ
สุดๆไปเลยอ่ะ ดีงาม ดีงาม สุดยอด สุดๆไปเลยอ่ะ
ผิดอีกหนึ่งคุกกี้นะครับ กับสี่มุกที่เรามีตอนนี้ คิดไม่ออกเลยครับว่าจะทำไงถึงจะผ่าน เราจะเอาปลาน้อยนะครับ ผสมกับกงจักรหลากสี อ้าว ไม่ทัน ผ่านไปซะก่อน ฝากกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับผม สองดาวไหม ดาวเดียว